จากทั่วประเทศไทยและในต่างประเทศได้เดินทางมาสั่งสมบุญร่วมกันอย่างพร้อมเพรียง เพราะวันนี้คือวันแห่งมหาปิติที่ทุกคนรอคอย หลายหมื่นครอบครัวเดินทางมาร่วมสั่งสมบุญรับอรุณด้วยปิติที่จะได้สร้างมหาทานบารมีกับพระภิกษุสงฆ์ในโครงการอุปสมบทหมู่ 100,000 รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยที่ได้เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญในพิธีตักบาตรณลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สีสันอันงดงามของผ้ากาสาวพัสที่พลิ้วไหวผ่านเบื้องหน้าผู้มีบุญด้วยอากัปกิริยาการก้าวย่างอย่างงดงามของหมู่สงฆ์ผู้ครองผ้ากาสาวพัสนั้น ก่อให้เกิดความปลื้มปิติใจแก่บุคคลทุกวัยที่มาร่วมพิธีตักบาตรในเช้านี้ และดำเนินไปอย่างต่อเนื่องท่ามกลางบรรยากาศอันอบอวลด้วยรอยยิ้มแห่งความสุขตลอดพิธี วันนี้หาได้มีเพียงการเดินทางมาร่วมสร้างมหาทานบารมีให้แก่ตนเองและครอบครัวเท่านั้น แต่ทุกคนต่างตั้งใจมาร่วมแสดงความยินดีแก่นักเรียนนักศึกษาครูอาจารย์นักเรียนในร้อยทหารตำรวจและบุคคลหลายวัยที่เดินทางมารับรางวัลประวัติศาสตร์ครั้งสำคัญในชีวิต พิธีมอบโล่พระราชทานทางก้าวหน้าครั้งที่ 28และพิธีมอบโล่วชระเกียรติยศโครงการตอบปัญหาศีลธรรมเพื่อสันติภาพโลก World Pet ครั้งที่ 4 เสียงปรบมือจากผู้ร่วมอนุโมทนาบุญดังกึกก้องทั่วทั้งสภาธรรมกายสากลเป็นดังสัญลักษณ์แห่งความชื่นชมยินดีในความมานะพยายามและความตั้งใจของผู้ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติทุกรางวัล ในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 28 แล้วสำหรับโครงการสอบตอบปัญหาธรรมะทางก้าวหน้าที่มุ่งมั่นในการพัฒนาเยาวชนให้มีความรู้คู่คุณธรรมซึ่งได้ปลุกกระแส ให้ผู้คนหันมาศึกษาธรรมะอย่างกว้างขวางโดยในปีนี้มีผู้ร่วมสอบจำนวนทั้งสิ้น 5,184,167 คน จาก 18,984 สถาบันการศึกษาทั่วประเทศและเป็นครั้งที่ 4 แล้วสำหรับโครงการตอบปัญหาศีลธรรมเพื่อสันติภาพโลกณศูนย์สาขาต่างๆของวัดพระธรรมกาย โดยแบ่งเป็นประเภทรางวัลตามกลุ่มภาษา 13 ภาษาซึ่งทุกคนทุกชาติทุกภาษาที่มาร่วมสอบในปีนี้ต่างมุ่งมั่นศึกษาเรียนรู้ธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความตั้งใจ แล้วช่วงเวลาที่รอคอยก็มาถึง เมื่อทุกคนเดินทางมารวมตัวกันอย่างพรั่งพร้อมล้อมรอบมหาธรรมกายเจดีย์ ภาพพุทธศาสนิกชนเนืองแน่นทั่วทั้งลานธรรมในยามอาทิตย์อัสดงช่างเป็นภาพที่ก่อให้เกิดความชุ่มชื่นในดวงใจ สร้างมหาปิติให้บังเกิดขึ้นอย่างท่วมท้นท่ามกลางความสงบณศูนย์กลางธรรมกายสากล
น้อมดวงใจส่งถึงพระชินสี ล่วงการผ่านไป 2,000 กว่าปีโลกนี้ร่มเย็นเรื่อยมาพระพุทธองค์ได้ทรงประทานโอวาท
เป็นหลักพระศา แก่เหล่าพระอรหันต์ 1,250 องค์ ผู้ทรงอภิญญา ล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา มารวมกัน โดยมิได้นัดหมายณเวฬุวันยามบ่ายทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ทรงมุ่งดับทุกโศก แด่ชาวโลกทั้งหลาย เพื่อเป้าหมาย สู่พระนิพพาน มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวมใจ จุดโคมประทีปถวาย มาฆบูชา มหาสมาคมใหญ่ พุทธบริษัทรวมใจ ปฏิบัติธรรมถวาย จุดโคมประทีปถวาย เป็นพุทธบูชา ปฏิบัติธรรมถวาย เป็นพุทธบูชา
แสงประทีปจากโคมนับแสนดวงถูกจุดขึ้นทั่วทั้งลานธรรมมหาธรรมกายเจดีย์น้อมถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาฆปุรณมีบูชาในค่ำคืนที่ดวงจันทร์กระจ่างฟ้าท่ามกลางมหาสมาคมแห่งผู้มีบุญทั้งหลายรายล้อมด้วยมาฆประทีปอันงดงามนับแสนดวงในค่ำคืนนี้ ช่างเป็นภาพที่ยังความปลื้มปิติเต็มตื้นในดวงใจเกินจะหาคำใดมาพรรณนาได้ แม้พุทธกาลที่บังเกิดเหตุอัศจรรย์จะล่วงเลยมากว่า 2,550 ปี แต่วันนี้กลับเป็นอีกหนึ่งวันอัศจรรย์ด้วยพลังของพุทธบริษัทสี่ทุกคนที่มารวมตัวกันพร้อมน้อมนำดวงใจให้ตรึกระลึกถึงความสว่างภายใน นับจากนี้ต่อไปชีวิตของผู้มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งย่อมพบแต่ความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองดังมาฆประทีปที่ร่วมกันจุดในค่ำคืนอันอัศจรรย์นี้ตราบนานเท่านาน
วาลา มาเถิดเร็วมา ไป ตามความกระจ่างตา ต่อประกายเทียน ให้เป็นดวงชวาลาเป็นธรรมกายสว่างสวัย ขับความมืดมิดให้หมดไป อาบท้องฟ้า ให้เป็นสีทองคือธรรมกายสว่างสวัย ขับความมืดมิดในใจ อาบชีวิตให้เป็นสีทอง ฉันคือ แสงเทียน ฉันคือความสว่างสวัย ฉันคือ ความพีราชพิไล ฉันมีดวงใจ ต่างดวงชั่วลา